กิจกรรม นิทานหรรษาเล่าไปวาดไป โดยครูทิพวรรณหมัดหวังอนุบาล3/2
มาแล้วค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ คุณครูมีนิทานให้เด็กฟังหนึ่งเรื่อง เป็นนิทานเรื่องใหม่ที่ไม่ใช้หนังสือ แต่ใช้กระดานของคุณครูค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องนี้เป็นนิทานเกี่ยวกับนิทานเล่าไปวาดไปพูดตามคุณครูค่ะ เล่าไปวาดไป อีกรอบหนึ่งเล่าไป เล่าไปวาดไปวันนี้เป็นนิทานเรื่องใหม่ แต่เด็กๆต้องมีข้อตกลงก่อนนะคะ ในการฟังนิทานของคุณครูนะ เด็กๆข้อที่หนึ่งก็คือ ห้ามส่งเสียงดัง คุยกันได้ไหมคะ ไม่ได้ ข้อที่สองนั่งอยู่กับที่ เดินได้ไหมคะ ไม่ได้ และข้อที่สาม ไม่เล่นกับเพื่อน โอเคไหมคะ โอเค พร้อม อย่ากระโตกกระตากนะ อย่ากระโตกกระตาก ไก่กำลังฟักไข่จำไว้เราต้องเงียบเงียบ ไข่จะเป็นลูกเจี๊ยบหนูอย่ากระโตกกระตาก เงียบนะคะเบาๆนะคะ เราจะเริ่มฟังนิทานเรื่อง อะไรยังไม่บอก แต่เป็นนิทานเล่าไปวาดไป พร้อมค่ะ มาชมกันเลยค่ะ กาละครั้งหนึ่งณ ป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก ป่าแห่งนี้เป็นที่อาศัยของคุณตากับคุณยาย อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ ในวันหนึ่ง คุณตากับคุณยายก็ขึ้นไป สร้างบ้านอยู่บนป่าของเรา คุณตาไปสร้างบ้านหนึ่งหลังอยู่บนป่า และคุณยายก็อาศัยอยู่ทางด้านขวามือของเด็กๆ คุณตาอาศัยอยู่ทางด้านซ้ายมือของเด็กๆ คุณตากับคุณยายก็กำลังนั่งคุยกัน เอ๊ะคุณตา วันนี้เรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะ เดี๋ยวเราอะจะออกไปหาอะไรกินกันดีกว่า ทันใดนั้นเอง คุณตากับคุณยายก็เดินลงมา จากบนบ้าน เอ๊ะ ป่าของเราไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรกินสักอย่างเลย ผลไม้ก็ไม่มี เนื้อสัตว์ก็ไม่มีอาหารทะเลก็ไม่มีเดี๋ยวเราจะมา แบ่งครึ่งการดูแลรักษาป่าของเรากันดีกว่าและแล้วคุณตาก็ไปหยิบพลั่วมาหนึ่งอันมาคุณยายมาช่วยกันแบ่งแผ่นดินของเราเป็นสองฝั่งจะได้ช่วยกันดูแลรักษา มาพร้อมกันเลยตึบ ตึบ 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 ตึบโอ้ยคุณยายมาแบ่งมั่งสิตาเหนื่อยแล้วนะลงมาแบ่งแผ่นดินกันมั่ง ตึก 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 จะถึงหรือยังเนี่ย ตึกตึกตึกโอ้ยเหนื่อยจังเลยคุณตากับคุณยายก็แอบนั่งพัก สักครู่ พอเวลาตื่นขึ้นมา แดดก็เริ่มหายไปพระอาทิตย์ก็เริ่มจะตกและใกล้จะเย็นแล้วคุณตากับคุณยายก็คิดกันว่าเอ๊ะเราจะปลูกอะไรดีนะในบริเวณบ้านของเรา ปลูกอะไรดีคะ ปลูกที่ทำให้เราสามารถนำไปกินได้สามารถทำให้เราเป็นที่อาศัยได้ อะไรเอ่ย ต้นมะม่วง อ่ะคุณยายปลูกต้นมะม่วงหนึ่งต้น ต้นอะไรอีก ต้นอะไรนะ อ่ะเดี๋ยวถามอับดอนก่อน ถามเพื่อนก่อนนะต้นอะไรครับ ต้นเชอรี่ ต้นเชอรี่หนึ่งต้น เดี๋ยวครูจะไปถามอุสมานอุสมานต้นอะไรครับ
ต้นส้ม
ต้นส้มอีกหนึ่งต้น โอ้ยคุณตา คุณยายปลูกแค่3ต้นพอแล้วเพราะเมื่อกี้คุณยายไปขุดดินมาเหนื่อยเดี๋ยวคุณตาปลูกบ้างนะเอาได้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 เดี๋ยวตาจะปลูกเองตอกแตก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  เด็กๆช่วยคิดหน่อยค่ะว่าคุณตาจะปลูกต้นอะไรดีคะ น้องพีทปลูกต้นอะไรดีครับ
สับปะรด
อะไรนะลูก
สับปะรด
สับปะรด ใครอยากตอบต้องเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอคุณครูเรียกชื่อก่อนนะสับปะรดหนึ่งต้นต้นต่อไปคือ น้ำมนต์ต้นอะไรคะ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลต้นที่สองต้นแอปเปิ้ล ถามใครดีนะ ขอถามพี่คิวต้นอะไรดีครับ
มะละกอ
ต้นอะไรนะครับ
มะละกอ
มะละกอโอ้โหแสดงว่าคิวอยากกินส้มตำแน่ๆเลย ปลูกต้นมะละกอ โอ้ยคุณยายคุณตาก็เหนื่อยเหมือนกันขอปลูกแค่ กี่ต้นคะเด็กๆ3ต้นเท่าคุณยายแล้วกันนะจะได้มีเวลาไป ปลูกไปเลี้ยงสัตว์อีก เด็กๆช่วยคุณตาคุณยายคิดหน่อยว่าสัตว์อะไร ที่เราสามารถนำมาทานได้ อะไรคะ ไก่ ให้ใครเลี้ยงไก่ดีคะ คุณตา คุณตาเลี้ยงไก่ เลี้ยงอะไรอีกคะ น้องออมเลี้ยงอะไรลูก เลี้ยงปลา เอาเลี้ยงปลา2ตัว อยู่ในอ่างเดียวกันเลย เลี้ยงอะไรดีครับ เลี้ยงกุ้ง กุ้ง เอาแค่3ตัวพอนะ คุณตาเริ่มแย่แล้ว เดี๋ยวให้คุณยายเลี้ยงบ้าง เด็กๆคิดว่าคุณยายอยากเลี้ยงอะไรคะ เลี้ยงอะไรคะ เป็ด เพราะว่าอะไรลูกจะได้กินอะไรด้วย กินไข่เป็ดด้วย เอาเลี้ยงเป็ด เลี้ยงอะไรอีก ฮะ เลี้ยงอะไร เอากระต่ายไว้ดูเล่น1ตัวสิ เผื่อจะเอามากินเนื้อได้ เลี้ยงอะไรอีก เลี้ยงอะไรคะด้านหลัง เลี้ยงอะไรลูก เลี้ยงวัวดีกว่า จะได้เอามาช่วย เก็บเกี่ยวหญ้าในป่าของเราได้ และแล้วเวลาก็มืดค่ำ คุณตากับคุณยายไปรดน้ำต้นไม้ แล้วก็ไปเลี้ยงอาหารสัตว์ เสร็จและ คุณตาคุณยายก็ไปเก็บอาหารในป่ามา มานั่งอยู่กลางบ้านเลย กินอาหาร กินไข่เจียว กินไข่เป็ด กินแอปเปิ้ล กินสับปะรด กินส้มตำที่ทำจากมะละกอ เสร็จแล้ว คุณตาเกิดปวดท้อง โอ๊ย คุณยาย ห้องน้ำบ้านเราอยู่ไหน เด็กๆ ห้องน้ำมีหรือยังคะ ไม่มี เราจะต้องไป อุจจาระปัสสาวะที่ไหนคะ ห้องน้ำ เอ๊ะ ทำตรงไหนดีนะห้องน้ำ เอาข้างบนหรือข้างล่างดี ข้างล่าง เราจะมาสร้างห้องน้ำเป็นรูปทรงอะไรดีคะ อะไรคะ สี่เหลี่ยมเลยเหรอ เอาอะไรดี อ้าว ใครเอา สามเหลี่ยมยกมือขึ้นสามเหลี่ยม ใครจะเอา สี่เหลี่ยมยกมือสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมเยอะกว่า เอาเป็นสามเหลี่ยมนะ ตึ๊บ โอ้ย เป็นสามเหลี่ยมเสร็จ คุณยายกับคุณตาก็มาเข้าห้องน้ำ ตกเต็กตกเต็กตกเต็ก อย่าลืมล้างด้วยล่ะ ออกมาจากห้องน้ำอย่าลืมล้างด้วยล่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กางเกงออกมากำลังเดินทางกลับบ้าน ตอกแตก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  เข้าไปในบ้าน โอ้ยวันเนี้ย มีวอลเลย์บอลด้วย อยากดูวอลเลย์บอลจังเลยคุณตา ต้องทำยังไงดีอะ สร้างอะไรคะ สร้างโทรทัศน์ แต่คุณยายอยากฟังข่าว ต้องทำยังไงดีคะเด็กๆ ฮะ ต่อสัญญาณจากโทรทัศน์ให้ทั้งคุณตาและคุณยายอ่ะเดี๋ยวคุณตาจะต่อสัญญาณให้นะคุณยายรอก่อนนะ สัญญาณของคุณตามาแล้วและสัญญาณของคุณยายมาแล้วเด็กๆนิทานเรื่องนี้คุณครูก็เล่าจบแล้วคุณตาคุณยายมีทีวีดูแล้วก็นอนดูทีวีอยู่ในบ้านอย่างมีความสุขเด็กๆดูสิคะบนกระดานของคุณครูเป็นตัวอะไรคะ เป็นตัวอะไรเอ่ย อะไรนะ แมลงเต่าทองใช่ไหมคะ เด็กๆเคยเห็นที่ไหนบ้างคะแมลงเต่าทอง ที่ไหน ต้นไม้เด็กๆสังเกตไหมว่าแมลงเต่าทองมีทั้งหมดกี่ขา เท่าไหร่ มีทั้งหมดกี่ขา กี่ขา เดี๋ยวจะให้พีทมานับ พีทมานับให้เพื่อนดูซิว่ามีกี่ขา ดังๆ
1 2 3
4แล้วก็5แล้วก็ เด็กๆแมลงนะคะจะมีทั้งหมดกี่ขาคะ6ขาเลยนะคะแต่แมงเช่นแมงป่อง แมงอะไรอีก แมงป่องแมงมุมแมงมุมจะมีทั้งหมดกี่ขาคะเคยสังเกตไหม กี่ขานะ เท่าไหร่คะ8ขานะคะแต่แมลงเนี่ยจะมีทั้งหมด6ขาเหมือนแมลงเต่าทองของเราเลยนะเวลาเด็กๆเจอเนี่ยไปทำร้ายร่างกายเขาได้ไหม ไปจับ ไปบีบ ไปขยับให้มันตาย ไม่ได้ทำไม่ได้นะคะหนูต้องไม่ทำร้ายแมลงเต่าทองของคุณครูนะคะอ่ะวันนี้นิทานของเราก็จบแล้วแต่เรายังไม่มีเรื่องเลย เราต้องมาช่วยกันตั้งชื่อเรื่องนิทานของเราก่อนจะตั้งชื่อว่าอะไรดีคะ อะไรนะครับ คุณตากับคุณยายได้เลยเดี๋ยวครูจะเขียนชื่อเรื่องคุณตา แล้วก็ คุณยาย และกิจกรรมต่อไปคุณครูจะให้หนูลองวาดภาพเล่าไป วาดไปเรื่องคุณตากับคุณยายพร้อมนำผลงานมาโชว์เพื่อนๆได้ไหมคะ ได้นะคะอ่ะวันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอคิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบเจอวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye.